สวัสดีสมาชิกแฟนบอลมวยทั่วประเทศนะครับช่องทีเด็ดมวยไทย7สีนำแฟนบอลมวยมาพบกับการวิเคราะห์วิจารณ์ก่อนเกมการแข่งขันของศึกเพชรยินดี ประจำวันพฤหัสบดีที่ 8 พฤษภาคม 2568 นะครับศึกเพชรยินดีแข่งขันกันที่เวทีมวยราชดำเนินเริ่มแข่งขันในเวลา 18 นาฬิกาแล้วก็จะถ่ายทอดสดให้แฟนหมัดมวยทั่วประเทศได้รับชม แล้วก็ได้ลุ้นได้เชียร์กันทางช่อง True for You ช่อง 24 ในเวลา 18 นาฬิกาเช่นกันนะครับใครเข้ามารับฟังการวิเคราะห์วิจารณ์ของช่องทีเด็ดมวยไทย7สีอย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปด้วยขอบคุณครับ ไปดูกันที่คู่แรกของการถ่ายทอดสดพิกัด 102 ปอนด์เป็นการเจอกันระหว่างเพชร 25 ส.พันทะเลมวยไทยเจอกันกับเพชรตันสมสิทธิ์ออสพิบูลในพิกัด 102 ปอนด์ทั้งคู่นะครับอายุ 14 ปีเท่ากันเพชร 25 นักมวยขอนแก่นซ้อมโรงเรียน มหาไทยศึกษาสูง 160 เป็นมวยจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมเชิงมวยดีตั้งรับจับทางดักเตะดักต่อยดักเสียบดักแทงอาวุธหลากหลายมีทุกลูกเหลี่ยมตัวดี ฟอร์มสดนะครับล่าสุดชนะคะแนนแบงค์แสนกอวุฒิชัยในศึกมวยมันสนั่นเมืองต่อยที่100 ปอนด์ส่วนเพชรตาลสุมนักมวยอุบลอายุ 14 เท่ากันสูง 152 ซ้อมที่ค่ายมวย1ชัยวัฒน์เป็นมวยเข่านะครับเปิดเกมเดินเตะเดินต่อยนำวงในปั้มตีดีนะครับอาวุธก็มีทุกลูกเหมือนกันนะครับแต่เน้นไปที่เข่าล่าสุดเลย ชนะคะแนน อัจฉริยะโอวุฒอุดรในศึกมวยมันสนั่นเมืองแล้วก็แพ้คะแนนเฮงเฮงอวันเชิดในศึกมวยมันวันศุกร์นะครับสำหรับผู้ชนะของคู่นี้ผมชอบไปที่เพชร 25 ส.พันทะเลนะครับจังหวะหลักเหลี่ยมฝีมือเชิงมวยดีกว่าหลากหลายจะเป็นฝ่ายชนะเพชรตาลสุมสิทธิ์ออสพิบูลไปได้ครับ ต่อกันที่คู่ที่ 2 ของการถ่ายทอดสดเป็นการเจอกันระหว่างสมิงเดชวอลราชาเจอกันกับศรีธนญชัยซูจีบะหมี่เกี๊ยวในพิกัด102 ปอนด์สมิงเดชนะครับมวยบุรีรัมย์อายุ 18 สูง 169 2วรชาเป็นมวยซ้ายฝีมือดีนอกได้ในดีนะครับเปิดเกมเดินเตะซ้ายต่อยซ้ายหมัดหนักศอกคมนะครับดุดันแข็งแกร่งแข็งแรงฟันศอกอันตรายแต่ว่าช่วงหลังฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่ล่าสุดแพ้คะแนนดาแบ้เกียรติชัดชัยในศึกมวยมันสนั่นเมือง 122 ปอนด์แล้วก็แพ้น็อกยกหนึ่งเสือจันทร์สออิสระโชติในศึกมวยดีวิถีไทยต่อย 118 ปอนด์ส่วนคู่ชกศรีธนญชัยซูจีบะหมี่เกี๊ยวนักมวยจากสกลซ้อมซูจีบะหมี่เกี๊ยวอายุ 17 สูง 170 เป็นมวยขวาเป็นประเภทจังหวะหลักเหลี่ยมฝีมือเชิงมวยดีนะครับเตะขวาต่อยขวาแรงวงในปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับมีหมัดมีศอกสลับฟอร์มดีด้วย ล่าสุดชนะน็อกยก2ซุปเปอร์บอลไฟเตอร์มวยไทยในศึกเพชรยินดีและก็ชนะคะแนนสิงห์ก้องธรณีมวยไทยในศึกมวยมันสนั่นเมือง นะครับกระดูกประสบการณ์ใกล้เคียงกันหุ่นคู่ขี้สูสีคู่นี้ผู้ชนะผมมองไปที่ ศรีธนญชัยซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับน่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะสิงห์เดชวอุระชาไปได้ครับ ต่อกันที่คู่ 3 ของการถ่ายทอดสดนะครับเป็นการเจอกันระหว่างพายทองคำแอสสันป่าตองเจอกับเป๊ปซี่ซูจีบะหมี่เกี๊ยวในพิกัด107 ปอนด์พายทองคำนักมวยสุราษฎร์ไปซ้อมอยู่เชียงใหม่นะครับที่ค่ายมวยสิทธิ์ไทยแลนด์อายุ 18 สูง 117 เป็นมวยขวา ประเภทนะครับฝีมือครบเครื่องต่อยเตะหนักต่อยแรงคว้าคอปั้มตีเหนียวขวางหน้าเสียบแรงหมัดศอกอันตรายล่าสุดชนะคะแนนจอมหนเล็กนุ้ยสี่มุมเมืองในศึกเพชรยินดีต่อย107ปอนด์ส่วนคู่ชกเป๊ปซี่ซูจีบะหมี่เกี๊ยวมวยสุรินทร์ซ้อมซูจีบะหมี่เกี๊ยวอายุ19 170รูปร่างโครงสร้างดีถนัดขวาเปิดเกมเดินเตะขวาต่อยขวาขวางหน้าแทงดีหมัดศอกอันตรายล่าสุดแพ้น็อกยก2คุณหารดับทิศบางรักในศึกมวยมันสนั่นเมืองต่อย106ปอนด์ ผู้ชนะของคู่นี้ครับชอบไปที่พายทองคำแอสสันป่าตองนะครับ มองว่าความเชื่อถือนะครับมีมากกว่าจะชนะเป๊ปซี่ซูจีบะหมี่เกี๊ยวไปได้ครับ และก่อนจะไปว่ากันที่คู่เอกฝากสปอนเซอร์ใจดีผู้สนับสนุนหลักช่องเราก่อนนะครับมวยพักยก24มวยพักยกระบบอัตโนมัติมวยพักยกราคาสนามเปิดทุกวันทุกช่องทุกเวทีบริการดีมาตรฐานมั่นคงปลอดภัยเล่นง่ายนะครับออกตัวได้ทุกยกออกตัวได้ทุกคู่สนใจอยากเป็นสมาชิกก็แอดไลน์ไปที่ @py24 @py24 มีแอดนำหน้าด้วยมวยพักยก24ขอบคุณด้วยครับ คู่เอกศึกเพชรยินดีช่วงแรกช่วงถ่ายทอดสดน้ำตาเดือดเกียรติจัดชัยเจอกันน่าจะเป็นภาค3เจอกับเก่งสยามสิทธิ์บอลสกล ในพิกัด125ปอนด์น้ำตาเดือดมวยกำแพงเพชรซ้อมเกียรติฉัตรชัยอายุ21 178เป็นมวยบู๊ขยันออกอาวุธเปิดเกมเดินเตะเดินต่อยในปั้มตีดีมีหมัดมีศอกสลับท่าทนอดทนดี สู้มีฮึดตลอดล่าสุดชนะคะแนนเก่งสยามสิทธิ์บอลสกลที่มวยมันสนั่นเมือง124ปอนด์แล้วก็แพ้คะแนนทรงเดชเพชรนาคาในศึกมวยมันสนั่นเมือง128ปอนด์ส่วนคู่ชก เก่งสยามสิทธิ์บอลสกลอายุ18 170มวย101ซ้อมสิทธิ์บอลสกลมวยขวาฝีมือครบเครื่องนะครับดักเตะขวาต่อยขวาแรงวงในมีขวางหน้าแทงมีหมัดมีศอกเสริม จังหวะหลักเหลี่ยมฝีมือเชิงมวยดีกว่าแต่ถ้าทนหดอดทนเป็นรองเจอกันมา2ครั้งน้ำตาเดือดชนะมาทั้ง2ครั้งนะครับและมาเจอกันเที่ยวนี้เที่ยวที่3น่าจะเป็นทางด้านของน้ำตาเดือดเกียรติฉัตรชัยย้ำแค้นเอาชนะไปได้อีกครั้งด้วยลูกบูลูกสู้นะครับต่อยถูกตลาดต่อยถูกทรงการตัดสินของกรรมการราชดำเนินมากกว่าครับ และ3ตัวคัด3ตัวชอบศึกเพชรยินดีพฤหัสนี้นะครับชอบไปที่ตัวแรกเพชร25ตัว2ชอบที่ศรีธนนชัยตัว3ที่ น้ำตาเดือดขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับฟังรับชมอย่าลืมนะครับกดติดตามแล้วก็คอมเมนต์ให้ด้วยนะครับสักคอมเมนต์ขอบคุณครับ